เบลล่าเล่าประสบการณ์นัดบอดกับโอป้าเกาหลี เผยฝากไข่เผื่ออนาคตแล้ว เรื่องงานปังยังไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ทั้งละคร อีเวนต์ และธุรกิจ สำหรับนางเอกสาวสวยสุดฮอต เบลล่า ราณีแคมเปญ แต่เรื่องความรักตั้งแต่โสดก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีความรักครั้งใหม่ แม้จะมีข่าวลือกับพระเอกคู่ขวัญหรือไฮโซใดๆ เธอก็ออกมาปฏิเสธทุกคนล่าสุดสาวเบลล่าก็มาเล่าประสบการณ์นัดบอดกับหนุ่มเกาหลีในรายการสามแซ่บว่า หลังจากที่พิธีกรหนุ่มกรรชัยยิงคำถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนโดยเบลล่าก็ได้เผยว่าที่เกาหลีเป็นปกติของเขาที่จะมีการนัดบอด ซึ่งการนัดบอดก็ไม่ใช่ว่าจะต้องคุยกันเป็นแฟนกัน จะเป็นเพื่อนกันก็ได้ มีวันหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้ไปเจอออนนี่ แล้วออนนี่ก็ถามว่ามีแฟนหรือยัง เบลล่าก็บอกว่ายังไม่มีออนนี่เขาก็บอกต่อว่าเนี่ยมีเพื่อนฉันคนหนึ่งที่กำลังจะมาเลย เขาโอเคเลยนะ เผื่อคุยแต่ยูไม่ต้องซีเรียสนะ เป็นเพื่อนกันได้ ซึ่งนั่นก็เป็นประสบการณ์นัดบอดครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็มาค่ะ ไม่ใช่ว่าเขามาเพราะว่าเรามานะคะ แต่คือจริงๆเขาจะมาอยู่แล้ว ก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าไปเจอกันสองคน เจอกันก็คุยกันถามกันว่าเป็นใครอะไรยังไงทั่วไป วันนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะถามต่อว่าส่วนเรื่องที่เมื่อไหร่จะมีแฟน เบลล่าบอกว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็คงต้องแล้วแต่พรหมลิขิต นอกจากนี้ก็ยังเผยถึงเรื่องฝากไข่มาแล้วสักพัก อนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็เลยเก็บไข่ไว้ก่อน ทางด้านพี่หนุ่มกรรชัยก็ขยี้ต่อว่าที่เก็บไว้เบลล่าคิดว่ายังไงฉันต้องมีลูก ซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับทันทีว่าเอาไว้เผื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้ต้องหาก่อนไหม ก่อนจะไปคิดเรื่องนั้นมันข้ามสเต็ปไปหน่อย